พศ 2509 อายุ 58 ย่าง 59 ใบที่ 1 ประตูปิดจ้ะ ใจปิดหงุดหงิดปวดท้อง บ่นเซ็งปัญหาเก่าคำพูดคำจาก็ไม่ค่อยดี ไม่รู้เป็นของเราหรือของคนอื่นนะคะ เงินก็ประตูปิดด้วย เครียดเรื่องค่าใช้จ่าย เครียดเรื่องคนหงุดหงิดเรื่องปัญหาเก่า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเลย บางทีเราจะรู้สึกแอบเป็นฟิลคิดลบหงุดหงิดเบาๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะ บางทีไพ่แบบนี้ขึ้นมา มันขึ้นเรื่องคดีความนะ สัปดาห์นี้ระวังเรื่องขัดแย้ง ทะเลาะถูกปรับ ทะเลาะกับคนในครอบครัวก็ได้ บางทีเนี่ยความลับของลูกของเต้าของแฟน หรือของเราเนี่ยจะรู้ หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาคดีของลูกของเต้า คนในครอบครัวพาปัญหามาให้หรืออะไรก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสู้ๆ นะ ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ไพ่บอกว่าถ้าดูแลตัวเองไม่ดีไม่ทำตามหมอสั่ง จะมีปัญหาอาการจะกำเริบ แต่ถ้าใครกำลังจะไปรอผลตรวจว่าเอ๊ะจะเป็นอะไรจะเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นอะไรหรือเปล่าสัปดาห์นี้แหละเดี๋ยวรู้ผล นะคะ เนาะ ไพ่คดีความมาใบสุดท้าย บางทีทะเลาะขัดแย้ง บางทีมีคดีความนะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นนะ โดยเฉพาะปัญหาเก่า เรื่องเก่าที่เคยทำโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ อย่างเบาถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินตึงมือเรื่องหนี้เยอะ บางทีแค่โดน ใบสั่งใบเตือนเฉยๆถามว่าจ่ายไหวได้ทุกบิลไหมยังจ่ายไหวอยู่นะ ยกเว้นบางคนที่รุนแรงถึงขั้นมีหมายศาล ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมีปัญหาเรื่องคดีความมาแล้ว ถ้ามันยืดเยื้อมาก่อนหน้านี้ สัปดาห์นี้มีโอกาสจบหรือจบภายใน 11 วันนี้แหละ อย่างเร็วสุดเนาะถ้ายืดเยื้อมานาน ไพ่ใบนี้ข้อดีของมันอ่ะคือ ถ้ามีปัญหาเรื่องคดีความยืดเยื้อมานานเนี่ยจะจบ ยังมีโอกาสจะเคลียร์ได้คุยได้นะ นะคะ เรื่องความรักคนมีคู่หลายๆคนเนี่ยระวังทะเลาะกันระวังทะเลาะแรงจนถึงขั้นไปฟ้องหย่าไปท้าหย่าท้าเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ใจเย็นนิดนึงถ้าอยู่กันมานานแล้วอยากให้ปรับตัว ถ้าไปรู้ความลับบางอย่างไปรู้เรื่องบางเรื่องถ้ามันไม่ได้รุนแรงอภัยได้ก็อภัย นะคะ เนาะคนโสด ถ้ากำลังคิดเรื่องรักคุณไม่พร้อมที่จะมีใครหรอกนะคุณก็สเปคเยอะคิดเยอะถ้าจะมีแบบนี้ถ้าไม่ดีก็อย่ามีเลยดีกว่าอารมณ์นี้นะคะ ใครจะไปหย่ากับแฟนไหม <laughs> ถ้าจะหย่ากันจริงๆแล้วมันยืดเยื้อมานานมีโอกาสที่คุณจะหย่ากันได้สำเร็จนะจ๊ะส่วนใครกำลังจะไปทำเอกสารวีซ่าพาสปอร์ตบัตรประชาชนบัตรประจำตัวนะทำอะไรกับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานอะไรก็ตามในนี้มันขึ้นเลยว่าบางทีจะยืดเยื้อช้าเพราะเอกสารติดขัดต้องยื่นเพิ่มนะคะตามนั้นเนาะ จะมีคนมาพูดถึงคุณในเรื่องเสียหายเอาปัญหาเก่าเรื่องเก่าของคุณมาพูดเอาปัญหาเรื่องคนในครอบครัวของคุณมาแฉทำให้คุณหงุดหงิดสัปดาห์นี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเพราะฉะนั้นนิ่ง นิ่งเสียตำลึงทองนิ่งๆนะคะไม่ยุ่งหรือถ้าคุณจะไปฟ้องใคร <laughs> เอาละสิทีนี้ก็ว่ากันอีกทีเนาะสู้ๆจ้ะ มาต่อนะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2521 อายุ 46 ย่าง 47 เปิดจากประตูนะคะ 14-15 work นะได้รับข่าวดีมีคนมาเข้าประตูหัวใจอ๋อได้ไพ่เศรษฐีอีกงานดีเงินสะพัดแต่ว่าน้องหมาน้องแมวบริวารหรือคนในครอบครัวป่วยไม่สบายหรือเปล่านะจ๊ะใบสุดท้ายก็ได้ไพ่ดีสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เรียบๆเรื่อยๆคุณก็ happy ดีมีความสุขเนาะอยู่กับลูกกับเต้าทำงานเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะสัปดาห์นี้จะมีคนเข้ามาทำให้คุณหัวใจเต้นแรงนะถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็อย่านอกลู่นอกทางนะคะถ้าเกิดว่ารอลูกรอเต้าบางทีก็มีความสุขกับลูกกับเต้าเนี่ยแหละเนาะหรือจะมีคนที่อายุน้อยกว่าจะมาทำให้คุณยิ้มได้คนในครอบครัวก็ happy สุขสันต์กันดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะคะ ยกเว้นเรื่องของคนอื่นเรื่องเงินเรื่องทองหรือปัญหาเก่าคาราคาซังบางเรื่องอาจจะทำให้ปวดหัวบ้างแต่รวมๆเนี่ยถือว่าดวงดีฟ้าเปิด <laughs> จะได้ข่าวตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ต้นสัปดาห์ได้ข่าวเรื่องงานปลายสัปดาห์ได้ข่าวเรื่องกินเป็นข่าวดีทั้งนั้นเลยสัปดาห์นี้นะคะ เนาะ happy นะเป็นข่าวที่ทำให้ยิ้มได้ยกเว้นคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากเกินไปบางทีก็เหนื่อยคนโสดมีโอกาสพบรักจ้ะตกงานจะได้งานมีโอกาสได้งานใหม่หรือกำลังมองหาอะไรที่จะทำเพิ่มเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เรารักจะทำได้ดีได้มากเป็นพิเศษแต่เงินก็อาจจะยังไม่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่คนค้าขายเนี่ยกลางสัปดาห์ค้าขายดีนะเพราะฉะนั้นขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยจ้ะนะคะไพ่ดีดวงดีไม่มีอะไรพูดมากนะคะถ้าไม่ดีเพราะว่าเราคิดมากนะหรือว่าเราเคยทำอะไรผิดพลาดตัดสินใจอะไรพลาดโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองมาก่อนหน้านี้นะคะ เงินสะพัดอย่าใช้เงินเก่งนะคะตัวเองมาต่อจ้ะคุณที่เกิดพ.ศ. 2533 อายุ 34 ย่าง 35 ประตูเปิดนักค้านักขาย นะคนทำงานไอทีคนทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร โดดเด่นนะคะประตูเงินเป็นยังไงเป็นไพ่บุคคลถามว่าปิดไหมประตูมันก็ปิดนะแต่ไพ่แบบนี้มันขึ้นมามันก็บอกว่าเป็นจังหวะที่ไม่ควรจะจับจ่ายใช้สอยยกเว้นโดนค่าปรับโดนใบสั่งหรือจำเป็นต้องจ่ายเรื่องซ่อมรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ระวังเงินหายของหายนะล็อกให้ดีประตู <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะประตูเซฟอ่ะประตูกระเป๋าตังค์อ่ะล็อกให้ดี นะคะ เงินจะหายหรือเปล่าใบสุดท้ายขึ้นมาดีเป็นว่าสัปดาห์นี้ค้าขายดีมีกำไร กลางสัปดาห์นะคะอาจจะมีดวงรีบๆเจอคนทำให้หงุดหงิดของหายเงินหายหรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะบริหารจัดการให้ดีนะ สัปดาห์นี้ จะบอกว่าจะมีคนมาพยายามจะขอความช่วยเหลือ หรืออาจจะทำให้คุณหงุดหงิด อาจจะมายืมเงินหรือบางคนเนี่ยพยายามจะแฮ็กข้อมูลเรานะต้องระวังนะดูสิมันพยายามมากระแทกประตูเนี่ยเป็นประตูกระเป๋าประตูแอปพลิเคชันอะไรของเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องตรวจต้องดูให้ดีนะคะล็อกให้ดีเพราะมันมีดวงของหายไม่รู้อะไรจะหายโทรศัพท์มือถือรองเท้ากระเป๋าบางทีร่วงบางทีลืม บางคน วางกุญแจ เอาไว้หลังคารถ วางของกินเอาไว้บนหลังคารถอะไรอย่างเงี้ยระวังลืมเนาะ มีดวงเดินทางปุบปับแต่รวมๆพี่หวานก็ยังมองว่าโอเคถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองก็มีคนช่วย ไพ่9เหรียญทองตกตำแหน่งครอบครัวคนรักเนี่ยชีวิตราบเรียบมีความสุขดีนะ ถ้าจะเดือดร้อนหรือจะปวดหัวก็เรื่องของคนอื่นเรื่องของญาติพี่น้องเอ่ยเรื่องของคนใกล้ชิดเอ่ยบางทีอ่ะรวมสัปดาห์นี้ถือว่าดีโสดก็โสดมีความสุข นะคะ ไม่โสดก็มีความสุขด้วยเหมือนกันเนาะอย่านอกลู่นอกทางก็ต้องเตือนแบบนี้แหละนะคะปีวอกยังไม่ไปจ้ะคุณ WLL 111นะคะรอก่อนปีวอกยังไม่ไปครับนะคะมาต่อจ้ะ คุณที่เกิดสุขภาพมองว่าแข็งแรงระวังพวกกระดูก ข้อเท้าข้อเข่าพวกข้อนะคะข้อเข่าหัวเข่าข้อเท้าเนาะคุณที่เกิดพ.ศ. 2545อายุ22ย่าง23จ้ะ เปิดจ้ะประตู เก่งมีความสามารถ แต่ข้อเสียคือดื้อนะไพ่ใบนี้ ไพ่ทุกใบอ่ะจะดีมากดีน้อยแค่ไหนมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ประตูเงินยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ ประตูเงินดูแห้งแล้งค่าใช้จ่ายเพียบเลย นะคะประตูรักก็ยังไม่เปิด <laughs> มีแฟนหรือยังนะคะ ถ้าไม่มีแฟนเนี่ยบางทีจะได้แฟนแก่หรือได้แฟนเนิร์ดๆหน่อยนะหรือบางทีคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนหรอก ทะเลาะกับแฟนจะเลิกกันไหมยังไม่เลิกนะคะ เนาะ มีแฟนเหมือนไม่มีบางคนน่ะอยู่กันแบบเพื่อนอันนี้ก็โอเคอะเนาะเด็กๆทั้งหลายตั้งใจเรียนหนังสือนะสัปดาห์นี้มันขึ้นเลยว่าประตูเงินปิดประตูรักปิด คนในครอบครัวไม่เข้าใจ คนในครอบครัวทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณ เงินก็นิ่งๆค้าขายก็อาจจะไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องขยันนะ เด็กบางคนเนี่ยเลือกงาน นะคะ เลือกงานหรือรอแต่ไพ่ใบนี้เรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไปได้นะแต่สัปดาห์นี้อาจจะยังรอไพ่ใบสุดท้ายขึ้นไพ่รอเนี่ยรอรักรองานรอเงินรอคนที่บ้านมาง้อรออะไรอยู่ไม่รู้รอไปก่อนแต่มันเด่นเรื่องของการไปศึกษาไปเรียนต่ออ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง ใครที่ทำงานในห้องแลบหรือทำงานที่ต้องทำเองคนเดียวอันนี้จะโดดเด่นและดีมากเป็นพิเศษนะถ้าใครเลือกงานยังไม่ได้งานจ้ารอไปก่อน เงินก็ล่อยหลอนะถ้าจะให้ดีคนค้าขายต้องขยันจ้ะเพราะว่าคุณได้ไพ่ดีมีความสามารถไพ่แบบนี้เป็นไพ่เด็กดื้อนะ ต่อให้ไพ่ดีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยบางทีมันหมายถึงอะไรรู้ไหม บางทีประสบการณ์ของคนที่อายุมากกว่าคนที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเราเนี่ย ก็เป็นคำแนะนำคำเตือนที่ดีนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยบางที แทนที่เราจะไปทางที่เราอยากไปอ่ะบางทีเราอาจจะเจอทางลัดก็ได้ถ้าเชื่อเขาอะเนาะเรื่องบางเรื่องไม่ต้องเจอเองกับตัวทุกอย่างนะคะ นะโสดได้โสดไปก่อนนะ ช่วงนี้ใครโสดเนี่ยบางทีแฟนเก่าสมัยเด็กๆจะมาหา จะทักมาเนาะหรือแอบหลงรักคนแก่มีโอกาสพบรักต่างวัย นะจ๊ะ อ่ะมาเนาะใครกำลังจะเรียนต่อ เป็นจังหวะแต่ถ้าใครจะสมัครงานหรือกำลังมองหางานนะ อย่าเลือกงานห้ามออกจากงานก่อนด้วย ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่ที่แบบบางทีประสบการณ์ มันจะสอนเราแต่เรื่องบางเรื่องฟังผู้หลักผู้ใหญ่ฟังคนในครอบครัวบ้างก็ได้เนาะครอบครัวคนที่เรารักไม่ได้ดั่งใจอ่ะมาฮะมาต่อจ้ะเอาสีเนาะสีใบนี้เลยจ้ะสีเสริมดวงสีส้มสีแดง เป็นไพ่ที่ดีทั้งหนุ่มและสาวแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะนะคุณก็จะไม่ค่อยอ่อนหวานบางทีมันก็จะทำให้รักไม่ค่อยสดใสนะเพราะฉะนั้นต้องอ่อนหวานให้มากนะคะนะการทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้จ้ะ ได้ไพ่เด็กทำบุญกับเด็ก นะคะแบ่งบุญให้ลูกเทวดา พระภูมิเทวาเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเวลาไปทำบุญที่ไหนก็ตามเนาะนะคะเลขของคุณจ้ะ9 4ซื้อกับผู้ชายนะหรืออายุพ่อล่ะ3นะคะอย่าเล่นเยอะนะมาต่อ